สวัสดีครับวันนี้เรามา test มอเตอร์ปัดน้ำฝนให้กับลูกค้ากันนะครับ ลูกค้าสั่งชุดครับผมลูกค้าสั่งหนึ่งชุดหนึ่งชุดจะมีมอเตอร์ปัดน้ำฝนหนึ่งตัวตัวปรับรอบหนึ่งตัวนะครับตัวปรับรอบจะแถมสายบอกรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยสายแบตบวกแบตลบครับผมสายของมอเตอร์ครับผมลูกค้าสลับสายได้เด้อ2เซนนี้ลูกค้าสลับได้เลยเพราะว่าเรามีตัวปรับรอบตัวนี้แล้วครับผมชุด number 1750ครับผมสวยๆเลยปลั๊กไม่ถอดนะ <coughs> ตัวทีครับผมปลั๊กไม่ถอดการไม่ถอดนะครับผมประมาณนี้แถมให้ลูกค้าเลยประมาณนี้ครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนำไปประดิษฐ์หรือใส่รถตรงรุ่นนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมมาเดี๋ยวเรามา test ให้กับลูกค้ากันนะครับสายแบตบวกแบตลบต่อให้ถูกนะครับลบใส่ลบบวกใส่บวกครับผมตามนี้เลยประมาณนี้ครับผมมา เปิดครับผม ซ้ายปกติครับผมขวาปกติครับเห็นชัดไหมเอ่ยเบารอบครับผมเพิ่มรอบครับซ้ายครับผมเบารอบครับผมเพิ่มรอบครับลูกค้าท่านใดสนใจนำไปประดิษฐ์หรือใส่รถตรงรุ่นนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมชุดนี้นะครับเหมาะสำหรับตะย่างปลาย่างไก่ย่างหมูทำโรวิ่งไก่ปลา DIY ได้ทุกอย่างเลยปลา DIY ได้ทุกอย่างเลยลูกค้าท่านใดสนใจทักสอบถามทางข้อความเพจหรือ โทรสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรใต้คอมเมนต์หรือใต้วิดีโอนี้ผมโอเคผมชุด number 1750พร้อมจะส่งครับขอบคุณลูกค้ามากครับขอบคุณครับผม